อาจารย์ครับ ไอ คนเขา ชอบดราม่าว่า บาตรแตกไม่ใช่แบบนี้มันต้องเป็นบาตรดินแตก แบบนี้บาตรอันนี้อันนี้เขาเรียกบาตรผุมันใช้ได้เหรอ
จ้ะ ถ้าพูดถึงเรื่องบาตรแตก เราต้องย้อนไปถึงสมัยที่ใช้ดินในการปั้นเอามาเป็นบาตร
ครับ
ถ้าสมัยแต่ก่อนน่ะพระจะใช้บาตรโดยใช้บาตรที่ทำมาจากดินเอามาปั้นเป็นรูปบาตร
อืม
อันนั้นย่อมเกิดการแตกการหัก
ครับ
แต่ณปัจจุบันนี้นี่มันไม่มีแล้วไอ้
อืม
มันไม่มีดอกไอ้ดิน บาตรดินน่ะมันจะมีแต่ดินไอ้มีจะมีแต่บาตรสแตนเลส
บาทเหล็ก อืม
แต่ ถ้าเป็นบาตรที่มีการผุการโรสึกโรไม่ได้ใช้งานแล้วนี่ล้วนเป็นของอาถรรพ์
อืม
เพราะฉะนั้นบาตรผุ บาตรสึกบาตรกร่อน ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนี่ย่อมเกิดอาถรรพ์เหมือนกัน
อืม
เราก็เอามาทำเป็นบาตร ผุบาตรแตกอาถรรพ์เป็นบาตรได้
อืม
แต่สำหรับของครูนี่ ทำพิธีอาถรรพ์บาตรแตกของครูนี่ จะใช้ทำพิธีสำหรับการตัดมือที่สามให้เกิดความเร่าร้อนการแตกการหักออกจากกัน
อืม
แต่ถ้าใครมาให้ครูทำบาตรแตกไปใส่บ้านคนอื่นไปทำใส่ครอบครัวใครนี่แบบนั้นครูไม่รับทำ